เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนนะคะ คุณสุภาเลิศสัตยพร ขอให้เพื่อนมีแต่ความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพกายใจแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน โดยเฉพาะรวยรวยเฮงเฮงค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอให้พรนี้นะคะ ย้อนคืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณเลยนะคะ สวยๆค่ะ แยกแยกค่ะคนละซอง
แหมเมื่อกี้ไหว้งามมากเลยค่ะ เอาใหม่ไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ บริเวณแห่งนี้ก็คือครัวพอเพียงนะคะ ครัวพอเพียงนี่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณ อ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ครูก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้มาร่วมสัมผัสบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเรามาปีละหลายๆครั้ง แต่ช่วงนี้เราก็ห่างนิดนึงช่วงกับ อ่า เป็นช่วงของโควิด เราก็ทิ้งระยะ แต่วันนี้เราก็ยอมแพ้ไม่ไหวแล้วนะคะ เราจะมาค่ะ เราจะมาที่นี่ครัวพอเพียงกับกิจกรรมดีๆนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสุภาเลิศสัตยพร เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมชมกิจกรรม อ่า ในวันเกิดของเธอนะคะ ร่วมชมด้วยกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมีการขนข้าวขนของจัดเรียงข้าวของมากมาย เราสั่งที่ร้านยังไม่พอ เรายังเตรียมข้าวของของเรามาอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ขนมนะคะ
ไปไหน ไม่เห็นบอกเลย
อะไรนะเนี่ย
จุ่ม
ต้มยำค่ะ ต้มยำ
จุ่มแล้วก็มาจิ้ม แล้วก็มาจ้วบ ขอให้เพื่อนเจ้าภาพเนี่ยทานก่อนนะคะ อืม เป็นไงบ้าง
ที่นี่จะมีแต่ปลานะคะ อย่างอื่นนะไม่มีนะคะ ที่เห็นไก่นะไม่ใช่ของที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีแต่ปลาเท่านั้น
ค่ะมีแต่ปลานะคะ อาหารปลาอร่อยเลิศรสที่สุดเลยนะ แล้วก็ข้อสำคัญคือต้องจองนะคะ จองข้ามปีเลยค่ะ อืมอร่อยจริง
อันนี้แกงป่าลูกชิ้นปลากายค่ะใส่มะเขือกับหน่อไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และอันนี้ล่ะคะ
ต้มยำปลาค่ะ หนูไม่ทราบว่าเนื้อปลาอะไร
เดี๋ยวจะไปถามให้
ค่ะ
อันนี้เป็นผู้ที่แนะนำเมนูนะคะ
ลง ยูทูบ เหรอคะ เดี๋ยวดังกันใหญ่เลย
ที่สุดคะอันเนี้ยอร่อยที่สุด อร่อยทุกอย่างเลยเหรอคะ โอ้ อร่อยมาก อืม อันนี้ อันนี้เพิ่งสามเมนูเองนะคะ เพิ่งสามนะคะ เดี๋ยวคอยอีกสี่ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ยืนยันอีกทีเมนูอะไรคะ คะ
นึ่งซีอิ๊ว
นึ่งเมนูอะไรคะเนี่ย
ปลานึ่งนะคะ
ปลานึ่ง
นอกจากนึ่งปลาเนื้อปลาแล้วนะคะ ยังเอากระเพาะของปลามานึ่งด้วยค่ะ
โอ้
ค่ะ
นี่เมนูนำเสนอค่ะ เจ้าภาพนำเสนอเองเลยนะคะ
ใช่ตักค่อยๆตัก
อืม
ค่อยๆ
อืม นี่
ขอบคุณค่ะ
กระเพาะปลาด้วย คุณหวอเมนูนี้อะไรคะ
ปลาคังผัดฉ่าครับ
ปลาคังผัดฉ่าค่ะ ของโปรดเลยค่ะเนี่ย ถามว่าโปรดจานไหนบ้าง
มีอะไรไม่ปลดบ้างคะ
ทุกจานค่ะ
ใช่ชาพัดที่ไหน
ผัดฉ่า
ดูเหมือนคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่
อร่อยมาก อะไรคะเนี่ยอะไร
ชูชีครับชูชีครับชีครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาสามรส ปลาสามรส
จานสุดท้ายนะคะ อร่อย อร่อยมากและอร่อยที่สุดค่ะ เหลือ อันนี้ของฝากจากน้องฟุกนะคะ นั่งค่ะจนนาทีสุดท้ายเมื่อเช้ายังทำอยู่เลยนะคะ หก ค่ะ ได้เจอกันนะคะ ค่ะ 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 โชคดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะลูก เดินทางปลอดภัยนะลูก ค่ะ สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีลูกโชคดีค่ะโชคดีลูกโชคดีค่ะ
เอาไว้สวยๆค่ะ แยกแยกค่ะคนละ
แหมเมื่อกี้ไว้งามมากเลยค่ะ
เอาใหม่ไหมคะ
ไหวค่ะใช้ได้ค่ะ ว้าว
อะไรสามคนสาม
ไม่ได้หรอก
แล้วเราจะคิดเข้าไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้กูสั่ง
ว้าว นี่
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
งาม
ต้องเอาไปขึ้นหน้าใหญ่เลย ใส่บัวด้วย
สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ
น่ารักขอบคุณค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นกันค่ะ เดี๋ยว กลับไปรอบนี้ขายที่ได้เลย
<laughs>
เชียร์เชียร์แบบเนี้ย
ไว้ไว้สวยๆ <laughs> นางเอก
สวยโชว์เอาเงินเอา
นี่น่ารัก เคยค่ะ ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลานะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศในการฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณครูพาเลิศสัตยพรค่ะเธอพาคณะของพวกเรามาทานอาหารด้วยกันเพื่อนๆลองสังเกตดูสิคะว่าอาหารเป็นอย่างไรอร่อยแค่ไหนค่ะ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย